พี่แหลม โอ้โห นี่ถ้าว่ายที่ทะเลเนี่ยคงไปถึงเกาะฝั่งนู้นแล้วมั้ง Cheers
Cheers.
แล้วไปปารีสมา ไหนอะของฝากล้อ
นี่ไง
อุ้ย โหไปมาตั้งหลายวันไม่มีของฝากให้น้องสาวเลย หรือว่า ฮันนีมูนเพลินจนลืมน้องสาวไปแล้วเหรอคะคุณพี่ชาย
ไม่อะ แอร์เขาไม่ค่อยอยากออกไปไหนอะ ก็เลยไม่ได้ไป
เออแล้วพี่แอร์เขาเป็นไงบ้างอะ ใจอ่อนหลงรักพี่ชายล้อขึ้นมาบ้างหรือยัง เป็นไรอะ
พี่ว่า มันคงถึงเวลาแล้วล่ะ
ฮะ
เรื่องของเราคงหมดหนทางจริงๆแล้วใช่ไหม
น้ำยากับแอร์ได้ไหม
พ่อกำลังคิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ขอเวลาเราอีกสักหน่อยนะ
Morning ตื่นแล้วเหรอ ไม่ได้ตั้งใจมาปลุกนะคะคุณนาย มาตามลูกชายค่ะ เออแก นอนสบายปะ
สบาย
เอ้ย นี่ ชุดนอนก็น่ารักนะเนี่ย แกอยากใส่ตัวไหนอะเอาไปได้เลยนะ มีเพียบ
ฉันจองดัมโบ้
เอาดิ เดี๋ยวทำให้ใส่คู่กับบิซูเลย โอ้ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอีกสักพักฉันว่าฉันจะกลับละ
อืม
ขอบคุณนะที่ให้นอนด้วยอะ
ได้ดิ เออ แกกาวอะใช้ได้ปะ
งั้นคืนนี้ อยู่กับเพียวสิคะ
มันยังไม่ใช่ตอนนี้เพียว พี่ไม่อยากให้ใครมองเราเป็นคนไม่ดีอะ
อยากเป็นคนดีมากใช่ไหม คนดีแบบไหนอะถึงทำร้ายเพียวได้ขนาดเนี้ย เพียวผิดตรงไหนอะ ในเมื่อเพียวมาก่อนอะ ตอบมาดิ แล้วไอ้ของพวกเนี้ย บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องซื้อมา ถ้ายังตัดกับเขาไม่ได้อะ ก็ไม่ต้องมาทำดีกับเพียว แชร์ แชร์ เพียวขอโทษ แชร์ แชร์เพียวขอโทษ แชร์ แชร์เพียวขอโทษไม่ตั้ง
ตุ๊กตาที่มันแตกไปแล้วอะติดยังไงมันก็เห็นรอยร้าวอยู่ดีปะ มันยังร้าวอยู่เลยนะเนี่ย บิซูดูบิซูดู
แล้ว บอกพี่แอร์เขาไปว่าไงบ้างอะ
พี่ก็ขอเวลาเขาอีกนิดอะ พี่เขาหมดหนทางที่ยื้อแล้วจริงๆก็เรารู้กันอยู่ว่าแอร์เขาอยากจะหย่ากับพี่มาตลอด ล็อบ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอะ ล็อบว่าไง
ทุกการตัดสินใจ มันก็ขึ้นอยู่กับพี่แรมนั่นแหละ ความสุขของพี่ ไม่ใช่ความสุขของคนอื่น
สวัสดีครับคุณแม่
แม่ติดต่อแอร์ไม่ได้เลยตั้งแต่กลับจากฝรั่งเศส ไปหาที่ทำงานก็ไม่อยู่
อ๋อ พอดีว่าแอร์เขาไปหาแบมอะครับ แบมไม่ค่อยสบายก็เลยอยากจะให้แอร์นอนเฝ้าเป็นเพื่อนครับ ยังไงถ้าผมเจอเขาผมจะรีบบอกให้เขารีบโทรกลับไปนะครับ ครับสวัสดีครับ ฮัลโหลแอร์แอร์อยู่ไหนอะ แม่แอร์เขาโทรมาบอกว่าติดต่อแอร์ไม่ได้เลย
พอดีแอร์ติดธุระลืมเอาที่ชาร์จแบตไปด้วย ขอโทษนะแลม เรื่องแม่ เดี๋ยวเราจัดการเอง นี่เธออยู่ไหนเหรอ
อยู่บนรถอะกำลังจะไปออฟฟิศ
โอเค โอเค
โทษนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนใจคลาสหรือมาดูสินค้าคะ
พอดีผมมาหาคุณเพียวครับไม่ทราบว่าวันนี้คุณเพียวอยู่ไหมครับ
วันนี้ครูเพียวไม่เข้าสตูอะค่ะ จะให้แจ้งไว้เลยไหมคะว่าใครมาหา
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
โอ้ เห็นไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
สร้อยนี่ ขายหรือเปล่าครับ
เหมือนจะไม่ได้ขายนะคะ เพิ่งเห็นเลยเหมือนกัน น่าจะของครูเพียวเขาอะค่ะ
เหรอ ตอนนี้เขาไปอยู่กับใครเหรอ พี่รู้จักหรือเปล่า
ไม่ว่าเรื่องของเราจะจบลงแบบไหนขอแค่เธอยื่นมือให้ฉันก็มัน